กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีพิจิก ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาช่วงเดือนมีนาคม พ.ศ. 2567 ค่ะ เรามาเริ่มรับชมรายการของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันเลยนะคะ โอมอัคคีพาหูบุพผังสการะวันทนังครูบาจาริยังจริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอรุคเยนะสุเขนะจะชมามิหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์นะคะอาจารย์เบยิปซีคลายใจขออนุญาตตัดไพ่ครึ่งหนึ่งค่ะและเลือกไพ่ออกมาจำนวนทั้งสิ้น12ใบนะคะ เลือกไพ่เสร็จแล้วนะคะโอ้โห เพียงแค่สัมผัสไพ่เนี่ยก็รับรู้ถึงพลังงานได้เลยทีเดียวนะคะ ไพ่พรหมญาณของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์มีอายุอานาม24ปีเต็มแล้วนะคะท่านผู้ชมความแม่นยำความชัดเจนเนี่ยเขาจึงมีมากเลยทีเดียวนะมาค่ะโอ้โหรู้สึกพลังงานของครูบาอาจารย์มาเร็วมากเลยในวันนี้นะคะมาเดี๋ยวอาจารย์บียิปซีคลายใจนะคะตั้งจิตตั้งใจพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ท่านผู้ชมคะจินตนาการไปเลยนะ ว่ากำลังเข้ามารับชมดวงชะตาของตัวท่านผู้ชมอยู่กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจที่บ้านนะคะ นะโอ้โหดูสิเนี่ยพลังงานครูบาอาจารย์มาเยอะเลยทีเดียวไพ่สวยหลายใบเลยค่ะนะโอ้โหดีเลิศมากนี่ท่านผู้ชมคะมารับชมนะดูไพ่ใบแรกนะได้องค์เทพพระกฤษณะโอ้โห เห็นไหมองค์เทพพระกฤษณะนะครับบอกว่าในเดือนมีนาคมนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยตัวท่านเองมีความสนอกสนใจในด้านของการสวดมนต์ มีความสนจิตสนใจในด้านของการฟัง ธรรมะ ฟังบรรเลงฟัง บทสวดมนต์ฟังสิ่งที่เป็น ฟังแล้วเป็นประภัสสรกับจิตใจของคุณฟังสิ่งที่ดีต่อใจของคุณ นะเรื่องราวดีๆกำลังวิ่งเข้ามาสู่ตัวคุณความเรื่องราวสบายจิตสบายใจความสบายจิตสบายใจกำลังวิ่งเข้ามาสู่คุณกำลังถาโถมเข้ามาสู่ตัวคุณ โอ้โหดูสินะเวลาเรามีอารมณ์ที่ดีมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะ ทำให้ ตัวเราเองนี่นะคะท่านผู้ชมนะสามารถดึงดูดพลังงานดีๆเรื่องราวดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตเรา โดยง่ายอย่างเช่นเรื่องการเงินนะอ่ะพูดเรื่องการเงินเดี๋ยวหยิบไพ่ใบนี้มานะคะได้ไพ่โมรานะคะ ไพ่โมราเนี่ยเขาบอกว่า นะ ความลังเลความสงสัยความไม่มั่นจิตไม่มั่นใจ กลัวเงินหมด โอ้ดูสิไพ่สื่อมาแบบนี้นะชาวลัคนาราศีพิจิก นะคะบังเอิญเขาอยู่ใกล้กันกับไพ่ องค์เทพพระกฤษณะซึ่งมาช่วยคุณ นะทำจิตใจให้เบิกบานใจอิ่มเอมใจทำให้จิตใจมีความสุขอย่าไปลังเลอย่าไปสงสัยกลัวเงินหมด นะบางคนเงินหมดจริงๆบางคนไม่มีเงินจริงๆดังนั้นต้องรีบฟื้นฟูนะคะรีบทำจิตใจให้มีความสุข นะไม่สุขก็ต้องแกล้งทำให้มีความสุข นะเพราะว่าสมองของเราเนี่ยเวลาเราหลอกสมองเขาไม่รู้ว่าเราหลอกดังนั้นพยายามยิ้มท่านผู้ชมยิ้มกว้างๆเลยนะคะ เวลาเรายิ้มเนี่ย สมองเขารับรู้ว่าเรามีความสุขเวลาเรามีความสุขเนี่ยพลังงานดีๆคลื่นไวบเรชันที่เขาล่องลอยอยู่เช่นพลังงานความมั่งคั่งพลังงานความร่ำรวยพลังงานแห่งความสุขเขาก็จะถาโถมมาหาเราความเครียดความทุกข์ก็จะเบาบาง หรือคุณเองอาจจะ ใช้วิธีการสวดพระคาถาเงินล้านนะคะนะบางคนก็สวดเป็นแบบ100จบเลยนะคุณท่านผู้ชมสวด108จบสวดเป็นพันจบมีนะแล้วก็สวดแล้วก็ได้ผลด้วยนะคะนะสิ่งเหล่านี้การที่ได้ผลเนี่ยเพราะว่าเขาตั้งใจจริงไงตั้งใจสวดตั้งใจจริงทำจิตใจให้นิ่งไม่วอกแวก บางคนนึกถึงแต่เรื่องแชร์นึกถึงแต่หนี้แขกนึกถึงแต่หนี้สินนึกถึงแต่เรื่องที่มันทำให้จิตใจมันหดหู่ นะดังนั้นเนี่ยไพ่เตือนมาเลยนะทำจิตใจให้มันสบายๆทำจิตใจให้มันมีความเบิกบานใจ นะคะ ทำไม่ได้ก็ต้องทำให้ได้ท่านผู้ชมแล้วทำไปเรื่อยๆเนี่ยสมองการสมองแห่งความเบิกบานใจมันจะแข็งแรงมันจะแข็งแกร่งนะคะท่านผู้ชมนะโอ้โหนี่อันนี้มันไม่ใช่เรื่องเกินจริงหรอกค่ะมันเป็นเรื่องที่ทุกคนทำได้นะทำไมเวลาเครียดยังเครียดได้เลยล่ะคะ นะดังนั้นเนี่ยก็ต้องคิดเรื่องดีๆได้ด้วยเช่นกันชีวิตเป็นของเราเรามีสิทธิ์มีความสุขท่านผู้ชมนะคะต่อมาแค่โอ้โหนี่พระอภัยมันอประทานโทษอันนี้คือไกรทองปราบชาละวัน โอ้โหเขาบอกว่ายังเป็นมีความโชคดีอยู่นะชาวลัคนาราศีพิจิก ยังมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะคุณแม่เครือญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหาย ยังมีโอกาสได้อาวุธดีๆยังมีโอกาสได้เรื่องราวดีๆที่มาทำให้ชีวิตเนี่ยมีความเจริญเติบโตก้าวไปข้างหน้านะโอ้โหดีมากเลยนะคะอดทนค่ะต้องอดทนนะโอ้โหใบนี้ดีมากเลยพอพูดถึงเรื่องความอดทนองค์เทพพระอังคารท่านก็ขึ้นมาพอดีเขาบอกว่าการที่เราเนี่ยมีความอดทนมีระเบียบมีวินัยเวลาเราจะลงมือทำสิ่งใดก็ตามเนี่ยมีการวางแผนค่ะมีการ management ค่ะหาสมุดดีๆมาสักเล่มหนึ่งนะคะแล้วเขียนเรื่องราวโครงการต่างๆเนี่ยลงไปในสมุด ว่าตัวคุณเองต้องการสรรสร้างเรื่องอะไรต้องการลงมือทำอะไรต้องการสร้างเรื่องอะไร นะคะเช่นต้องการสร้างรายได้เพิ่มเติมให้คุณเนี่ยนะคะ ให้ตัวคุณเนี่ยนะคะ เขียนไปเลยค่ะตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z นะเขียนไปเลยค่ะตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z โครงการดีๆโครงการเลิศๆเขียนไปก่อนเลยเพราะการเขียนก็คือการลงมือทำแล้วนะคะ นะค่อยๆคิดค่อยๆนึกนำตัวเองเนี่ยไปอยู่ใน ที่เป็นส่วนตัวของคุณห้องพระห้องเจ้าอยู่ในบ้านของคุณ หรืออยู่ในที่สวนสาธารณะทำจิตใจให้เบิกบานใจอิ่มเอมใจแล้วค่อยๆคิด นะคะว่าคุณเนี่ยสามารถสร้างเรื่องราวดีๆอย่างเช่นการสร้าง ช่องทางรายได้ให้เพิ่มขึ้นเนี่ยทำอย่างไร ค่อยๆคิดพัฒนาชีวิตพัฒนาคุณภาพชีวิตของคุณเนี่ยให้เกิดการเจริญเติบโตได้อย่างไรค่อยๆคิดค่ะทุกอย่างจะต้องค่อยๆคิดค่อยๆสรรสร้างและลงมือทำสามารถนำตัวเองนี้นะคะคุณเข้าไปโซเชียลมีเดียได้เช่น YouTube ลองไป search ดูคุณถูกจริตกับอะไรเรื่องอะไรเข้านำตัวเองเนี่ยเข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพื่อนำความรู้ตัวนั้นเนี่ยมาสร้างให้เกิดเป็นมูลค่าขึ้นมานะคะท่านผู้ชมนะคะบางท่านก็เม้นมานะแม่หมอโอ้ยเงินล้านเงินแสนยังไม่มาเลยนะคะก่อนอื่นเลยคุณจะต้องไปหาความรู้ก่อน บอกตัวเองก่อนว่าชอบอะไรอยากทำอะไร สามารถสร้างด้านเรื่องอะไรที่มันให้เป็นเงินเป็นทองขึ้นมาได้นะคะหรือบางคนเนี่ยมีเงินมีทองอยู่แล้วอยากจะสบายจิตสบายใจก็เข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของการปฏิบัติธรรมเรื่องของการช่วยเหลือสังคมโอ้ยเยอะแยะมากมายนะคะท่านผู้ชมแต่ก่อนอื่นเลยจะต้องทำจิตใจให้นิ่งรู้เนื้อรู้ตัวของตัวเองเสียก่อนนะคะลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะอันนี้องค์เทพทักษะนะคะการที่เราเนี่ยมันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพูดดีคิดดีทำดีนะคะมีโอกาสไปปฏิบัติธรรมไปถือศีลกินเจ นะสร้างสิ่งใดก็ได้ที่เป็นสิริมงคลกับชีวิต ไปทำบุญช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประเทศชาติทำสิ่งใดก็ได้ค่ะที่มันเป็นประโยชน์กับทุกๆคนในสังคมกับทุกๆคนในชาติกับทุกๆคนบนโลกใบนี้ เรื่องราวดีๆเหล่านี้เนี่ยเขาจะสะท้อนกลับมายังตัวคุณทำให้ตัวคุณเองมีเกราะแก้วทั้ง7ชั้นคอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวคุณนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกใครที่คิดร้ายใครที่คิดหักหลังเขาก็ทำอะไรคุณไม่สำเร็จเห็นไหมโอ้โหไพ่ชัดเจนนะจ๊ะ โอ้โหมีหลักฐานนี่คือหลักฐานนะ นวัตกรรมของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกเนี่ยเขาสร้างขึ้นมานะคะมีหลักมีฐานค่ะมีในเรื่องของจิตวิญญาณของตัวของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกนะคะมีในเรื่องของความรอบรู้มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยอยู่ในไพ่ นะคะไม่งั้นแม่หมอแต่ละท่านเนี่ยรวมทั้งอาจารย์บีซีคลายใจไม่สามารถอ่านไพ่ออกมาได้แบบนี้นะครูบาอาจารย์เขาบอกมาแล้วนะคะเพียงแต่คุณเนี่ยเปิดจิตเปิดใจให้มันกว้างเปิดจิตเปิดใจให้มีความศรัทธาในด้านที่เป็น positive thinking แล้วเรื่องราวดีๆเรื่องราวเลิศๆก็สามารถเกิดขึ้นกับคุณนะคะบางท่านก็มีความศรัทธาเหมือนกันค่ะมีความศรัทธาไปในด้านของ negative ค่ะนะคะ <laughs> มันก็ไม่เกิดขึ้นไงคะไม่แปลกค่ะนะต่อมาค่ะพญาสุครีพนะคะท่านผู้ชมโอ้โหนี่พญาสุครีพนะเขาบอกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะคะสำหรับท่านใดที่แต่งงานแล้วมีสามีมีภรรยามีคนพิเศษแล้วเนี่ยไพ่บอกเลยนะว่าสามีภรรยาคนพิเศษเขาให้การผลักดันให้การสนับสนุนคุณอยู่ด้วยกันแล้วรวยช่วยกันทำมาค้าขายช่วยกันทำธุรกิจการค้าอยู่ด้วยกันแล้วดีอยู่ด้วยกันแล้วเฮงอยู่ด้วยกันแล้วรวยสำหรับท่านใดนะคะที่เป็นแฟนกันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันไพ่บอกว่าเกณฑ์การแต่งงานกันก็สูงเพราะว่าทั้งคุณทั้งเขาทั้งเธอนะ มีความมุ่งมั่นตั้งจิตตั้งใจจริงเอาจริงพูดหยาบคายแบบว่าเอาจริงนะคะรักจริงเอาจริงแต่งจริงสำหรับท่านใดที่มีหุ้นส่วนทางธุรกิจการค้านะคะธุรกิจของคุณก็จริงจังจริงใจกับคุณและสามารถนำพาธุรกิจองค์กรของคุณให้ไปถึงฝั่งฝันได้ชาวลัคนาราศีพิจิก พลังงานของครูบาอาจารย์เยอะมาก ต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะ องค์เทพพระอินทร์ค่ะขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีพิจิกด้วยนะคะสำหรับท่านใดเนี่ยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเจ็บป่วยอยู่นะเจ็บออดออดแอดแอดก้มก็เวียนศีรษะเงยก็เวียนศีรษะ ไพ่บอกเลยว่าต่อจากนี้ไปสุขภาพของคุณดีขึ้น เจ็บป่วยอยู่มีโอกาสหายป่วยเห็นไหมดีเลิศมากๆนะคะโอ้โห บ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยอย่าลืมนะชาวลัคนาราศีพิจิกทำบ้านให้น่าอยู่ทำบ้านให้สวยงามนะขยะเนี่ยเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องอะไรที่ไม่ใช้เนี่ยนะคะจำหน่ายใจแจกไปค่ะอย่าสะสมเอาไว้นะคะมันวางเอาไว้เนี่ยมันกีดขวางการเดินทางของการเงินเงินไม่เข้าบ้านคุณนะ รู้ไหมคะนะเนี่ยจัดบ้านให้ดีจัดบ้านให้ถูกหลักฮวงจุ้ย นะคะโอ้โหบ้านและท่านใดมีสถานประกอบการมีธุรกิจกิจการงานมีสถานประกอบการก็ดูแลสถานประกอบการของคุณเนี่ยดูแลฮวงจุ้ยให้ถูกหลักฮวงจุ้ยทำบ้านทำช่องทำเคหสถานทำสถานประกอบการให้มีความสวยงามมีความสะอาดสะอ้านเปิดรับทรัพย์เปิดรับทองเปิดรับเงินเปิดรับความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เข้าสู่บ้านช่องห้องหอของคุณเข้าสู่สถานประกอบการของคุณนะคะชาวลัคนาราศีพิจิก ต่อมาค่ะโอ้โหใบนี้ดีมากเลยเมขลากลามาศูนย์ขอแสดงความยินดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะไพ่เนี่ยบอกเลยว่าหน้าที่การงานธุรกิจการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยดีมากและตัวคุณเองสามารถบริหารจัดการ ได้อย่างดีถูกต้องตามหลักการโอ้โหเป็นคนเก่งนะเนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกโชคดีเท่านั้นยังไม่พอนะคะไพ่ องค์เทพไพ่ความไม่เที่ยงประทานโทษไพ่ความไม่เที่ยงเนี่ยเขาบอกว่าหากชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะคะมันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพูดดีคิดดีทำดีนะมันสร้างบุญมันสร้างกุศลแล้วก็เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะมีเกราะแก้วทั้ง7ชั้นคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณเดินทางไปเหนือล่องใต้ปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีโอ้วันนี้ดวงของคุณนี่นะไพ่ออกมาแต่ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ยอันนี้คือพระยายมราชค่ะโอ้โหดีมากเลยการทำดีได้ดีการทำชั่วได้ชั่วค่ะท่านผู้ชมและการทำดีได้ดีการทำชั่วได้ชั่วนี้นะคะเป็นกฎหนึ่งของกฎ The Law Attraction กฎของพลังงานดึงดูดนะดังนั้นอย่าลืมนะคะมีโอกาสสวดพระคาถาเงินล้านนะคะสวดอิติปิโส สวดพระคาถาองค์พระแม่กวนอิมพระคาถามหาจักรพรรดิเปิดบทสวดมนต์นะคะบทสวดมนต์ทางองค์เทพฮินดูนะเปิดบทสวดมนต์องค์พระแม่กวนอิม บทสวดมนต์ใดๆก็ได้ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีจิตที่เรียกว่าถูกจริตอะนะและมีความสุขสวดแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเย็นสบายมีให้คุณเนี่ยเลือกบทสวดนั้นนะคะชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นแล้วนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพูดดีคิดดีทำดีอย่างสม่ำเสมอนะคะชาวลัคนาราศีพิจิก และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกจบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์รัสเซียจีนฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกเข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ